เย้ก็สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เจอกับเจนอีกแล้วใน J&E and friend ไม่มีเพื่อน <coughs> ช่องนี้จะไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวที่เก็บสกุชี่กันนะ ตรงนี้นะ เป็นที่แบบที่ใกล้ๆนอน เรานอนตรงนี้ข้างบนเป็นพ่อกับแม่นอนนะคะ เรามาดูกัน ตรงแรกข้างในนั้นนะคะ ก็จะเป็นสกุชี่ปลาวาฬมิลลี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นไอศกรีม ไอศกรีมนะ โอ๊ย ไฟมองเห็นไหมเนี่ยทุกคน แล้วก็จะเป็นนี่เลย ขนมปังสโลนะ ข้างในนะคะก็จะเป็นโดนัท Hello Kitty นะ แล้วก็จะเป็นปังปอนลิลาคุมะนะคะ ของไม่แท้ มีไดโซนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสโลนะคะ แล้วก็มีของมากมายจิ๋วๆอยู่ในนั้นนะ ก็ทำไมใครถามว่าใบนั้นคืออะไรนะคะ อันนั้นเป็น House Squishy Tag เราจะเก็บไว้ทำในช่อง J&E Channel นะ แล้วก็ใครถามว่าทำไมเสียงเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือตอนเช้านะ เสียงเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกด subscribe ช่องเราด้วยนะ บ๊ายบาย